สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะ หลังจากเมื่อเช้านะคะ หนูช่วยคุณพ่อนะคะ ล้างอ่างทำความสะอาดอ่างเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำใสมากนะคะ นี่นะคะ <laughs> น้ำวันนี้เปิดได้แค่นี้นะคะ น้ำใสใจจริงเลยนี่ น้ำยังไม่เยอะนะคะ ให้หนูเล่นก่อนนะคะ <laughs> ให้บ่อพลอยได้ลงแช่อ่างก่อนนะคะ เหนื่อยเมื่อเช้าเหงื่อไหลใครย้อยเลยนะคะ ช่วยคุณพ่อถูอ่างขัดอ่างนะคะ แต่ว่าน้ำยังเปิดได้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด ใส่อีกนะคะ วันนี้เปิดได้แค่นี้นะคะทั้งวันนะคะ น้ำไหลแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่น้ำไม่ไหลนะคะ ผลงานหนูนะคะ อ่างหนูสะอาดแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำยังได้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราเปิดไว้อีกนะ ให้น้ำเยอะๆนะคะ ปกติเราจะเปิดน้ำไว้ มันจะมีระดับของน้ำนะคะ เล่น ขัดอ่างเมื่อเช้าเหนื่อยนะคะ เหงื่อไหลใครย้อย ตอนเย็นมาหนูก็ได้แช่อ่างเย็นฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะคะแม่ขา แต่ว่าน้ำยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะบอกพลอยชอบน้ำเยอะกว่านี้นะคะ น้องพลอยบอกว่าหนูจะชอบเล่นน้ำเยอะกว่านี้นะคะเว้อ ไอ้ยอนี่โหโหโอ้โห ดู เล่นเพื่อความสะใจโอ้โห นี่นะคะ โอ้ พี่บัวอยากอาบด้วยเหรอเห็นน้องสาวอยากอาบด้วยเหรอพี่บัว นี่อันนี้โอ้โห น้ำไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ <laughs> เอ็นดูเมื่อเช้าอยากลงอ่างนะ <laughs> น้ำไม่มีในอ่างนะ เพราะว่าเราทำความสะอาดกันนะคะ หนูก็เลยช่วยอาสานะคะ ขัดนะคะ ขัดถูนะคะ อ่างของหนูนะคะ โอ้ยน้ำน้อยนะคะ น้ำยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะเปิดทิ้งไว้อีกนะคะ โอ้ยสนุกเขาแหละ ดูนะคะ ผลพวงจากการนอนแช่อ่างบ่อยๆนะคะทำให้ผิวหนูดำนะคะ ผิวหนูดำขลับเลย ผิวหนูจะแตกต่างจากเพื่อนๆจากพี่ๆเลยนะคะ โอ้โห ดูเห็นเท้าเลยนะคะ <laughs> อือหือ นี่ เสียดายน้ำไม่เยอะนะคะ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้บอกพอจะเล่นสนุกมากเลยนะคะ สนุกไหมหนู สนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกไหมคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หางหาเรื่อง หางหาเรื่อง นี่ เออ สนุกจังเลยค่ะ ไอ้นี่ สนุกมากๆเลยนะคะ <laughs> น้องพลอยบอกว่าเสียดายน้ำไม่เยอะนะแม่ เปิดน้ำได้นิดเดียวนะคะ เออหือเออหือเออหือไม่สะใจเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าน้ำไม่เยอะนะคะ <laughs> มีแค่นี้ก็เล่นแค่นี้ไปก่อนลูก เดี๋ยวคืนนี้แม่เปิดให้อีกนะคะ เดี๋ยวคืนนี้แม่จะเปิดทิ้งไว้นะคะ ให้ได้เท่าที่เราเคยเปิดไว้นะคะ เวลาน้องพลอยเล่นจะเล่นสนุกมากนะคะ น้ำเยอะนะคะ เขาชอบเขาชอบนี่ โอ้โหหนุกหนานเลยหนุกหนานเลย ชุ่มฉ่ำนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ นี่ เดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ ได้แช่อ่างแล้วชื่นใจจังเลยนะคะ น้องพลอยบอกว่าชื่นใจจังเลย หลังจากกลับมาจากทำงานนะคะ หนูก็วิ่งนะคะ เข้าอ่างเลยนะคะ นี่สนุกมากเลยค่ะแม่แม่จ๋า <laughs> โอ้ยเอ็นดูเด็กน้อย เอ็นดูเด็กน้อย หนุกนานใหญ่เลย หนุกนานใหญ่เลย นี่โอ้โหหนุกนานจังเลย หนุกนานจังเลย นี่นี่โอ้โห นี่เออเหอะเห็นแต่พุงลอยตุ๊บป่องนะ ไม่มิดเลย ไม่มิดพุงเลย <laughs> น้ำไม่เยอะนะ น้ำไม่เยอะเท่าที่ควร อุ้ยคอหนูกี่ชั้นนะลูก <laughs> เออหือเออหือว้าวว้าวว้าวโอ้ยหนุกนานเลยค่ะ สนุกจังเลยค่ะแม่แม่จ๋า ดูผิวนะคะ <laughs> ผิวดำมากนะ น้องพลอยอย่าเล่นสายลูก เออเออเออคุณพ่อเร็วเร็วคุณพ่อ เล่นดีๆไม่ว่าดีเด้นี่ <laughs> ดูพุงดูพุง เออเหอะเออเหอะหนุกหนานมากเลยค่ะนะคะ น้องพลอยบอกว่าหนุกหนานมากเลยค่ะ แต่เสียดายนะคะ น้ำไม่เยอะเท่าที่ควร เพราะว่าปกติน้องพลอยจะเล่นน้ำเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ เห็นเขาเล่นแบบมีความสุขนะคะ เราคนดูคนชมนะคะ ก็มีความสุขโอ้ยไปกับน้องด้วยนะคะ เออเหอะหนุกหนานใหญ่เลยนะน้องพลอยโอ้ยมีความสุขจังเลยค่ะแม่ หนูมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ดูนะคะ เออเหอะอ่ะเอาที่น้องสบายใจเลยลูก เอาที่หนูสบายใจเลยค่ะ นี่นี่เออเหอะ <laughs> โอ้โอ้ยเล่นไปด้วยยิ้มไปด้วยมีความสุขจังเลย <laughs> นี่นะคะชอบมากเลยนะบ่อพลอยชอบเล่นน้ำ เวลาเขาเล่นน้ำเขาจะมีความสุขมากเลยนะคะจะมีความสุขกับการได้เล่นน้ำแช่อ่างนะคะกับการกินนะบ่อพลอยจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ เออโอ้โห โอ้โห นี่ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยค่ะ โอ้ยหนุกนานมากค่ะแม่ขา แต่น้ำไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะไม่สะใจบ่อพลอยเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าปกติน้องจะเล่นน้ำเยอะกว่านี้นะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดู นี่ โอ้ยหนุกหนานจริงๆดูนะคะได้เล่นแล้วเขาก็จะถูตัวไปด้วยนะคะนวดตัวถูตัวไปด้วยนะคะ หนูก็จะมีความสุขค่ะได้ถูขี้ไคลไปด้วย <laughs> ขี้ไคลก็จะไปกองกันอยู่ใต้อ่างนะคะ เอ้ยดู มีความสุขจังเลย เห็นน้องมีความสุขเนาะเราก็มีความสุขด้วยนะคะ งมหอยอีกแล้วงมหอยอีกแล้ว <laughs> ว้าวนี่อ้าว เออเหอ สนุกไหมลูกสนุกไหมหนุกนานเลยใช่ไหมนี่ มีความสุข happy มากนะคะบอกพลอยบอกว่าหนูมีความสุข happy มากเลยค่ะแม่ นี่ <laughs> โอ้โหสนุกจริงสนุกจัง ว้าวโอเคนะคะจะขอพักความน่ารักนะคะของน้องบ่อพลอยไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าจุใจแล้วใช่ไหมนี่จะขึ้นเลยใช่ไหมมาจะขึ้นก็ขึ้นนะคะนานแล้วลูกมา โอเค bye bye จ้าสวัสดีค่ะ